คุณแก่ขึ้นแน่ๆ ถ้าคุณขาดสิ่งนี้ ค่าของคนคือผลของงาน บางคนนะคะ คิดว่าตัวเองเนี่ยเกษียณแล้วไม่ทำอะไรแล้ว รู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่า ครูธัญเนี่ยมีลูกศิษย์หลายคนมากเลยที่มาเรียนกับครูแล้วบอกว่าครูรู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย ก็เลยมาเรียน แต่พอมาเรียนแล้วเนี่ยพลังงานในตัวเองไม่มีไม่รักตัวเองและอยากทำร้ายตัวเองนะคะ วันนี้ครูธัญเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำบอกวิธีการเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณทำแบบนี้รับรองคุณจะไม่มีวันแก่เลย นี่ค่ะ คุณแม่ของครูธัญเองนะคะ ที่ครูธัญบอกว่าไม่เห็นแม่ตัวเองแก่เลย ไม่ได้เข้าข้างแม่นะ เดี๋ยวถามแม่ก่อนตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบแปดจ้า
แม่อายุหกสิบแปดแล้วใกล้เลขเจ็ดแล้ว แต่คุณเชื่อไหมคะว่าแม่ครูธัญเนี่ยแข็งแรงมากๆ เดินด้วยกันวิ่งด้วยกันออกกำลังกายด้วยกันเนี่ยแม่ไม่มีเหนื่อยแฮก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 เลยนะ มีแต่ครูธัญเนี่ยเหนื่อย แม่ดูแลตัวเองยังไงให้ดูเหมือนสาว สองพัน ปีสุขภาพแข็งแรง
คุณแม่ก็ดูแลตัวเองด้วยกันเช้าๆขึ้นมาคุณแม่ก็ออกกำลังกายประจำเนาะ
ค่ะ
โดยการปลูกต้นไม้แล้วก็ออกกำลังกายด้วยเครื่องลู่วิ่งนิดหน่อยงานอดิเรกก็คือการปลูกต้นไม้สะสมพวกบอนสะสมพวกไม้มงคลตอนนี้คุณแม่สะสมมาเยอะแล้วเต็มสวนแล้วอืม
ก็คือแม่หากิจกรรมทำนะคะปลูกต้นไม้ตื่นมาเนี่ยทันมานอนกับแม่นะหกโมงเช้าแม่ลุกแหละ
ใช่ อืม
แล้วก็จะเห็นแม่ทำนู่นทำนี่หากิจกรรมอะไรทำตลอด
ค่ะ
ก็คือตื่นมาตอนเช้าแล้วทำอะไรต่อคะแม่
ข้อสองก็คือ
เออ
แม่ทำใจทำใจให้มีความสุขให้มีความพอใจในสิ่งที่แม่มีทุกวันนี้แม่มีต้นไม้แม่มีไอ้นู่นทำมีไอ้นี่ทำมีงานอดิเรกทำแม่ก็มีความสุขทุกวันทุกวันแม่ก็เลยไม่มีเวลาว่างที่จะต้องไปคิดถึงเรื่องจุกจิกทุกนู่นทุกนี่กังวลนู่นนี่ว่าลูกจะมาหาหลานจะมาหาไหมเพราะว่าสารวนอยู่กับความสุขที่แม่มีคิดถึงลูกบ้างคิดถึงหลังบ้างหลานบ้างก็บางเวลาเออเมื่อไหร่ลูกมาก็จะได้เห็นต้นไม้สวยๆเมื่อไหร่หลานมาหาก็จะได้เห็นผลไม้ดีๆได้กินอันนี้คือความสุขแม่อยู่ทุกวันแม่มีความสุข
อืม
เพราะว่าแม่มีในสิ่งที่แม่ต้องการตัวเองชอบแล้วก็ทำให้แม่มีความสุขได้ทุกวันทุกวันแม่ก็เลยดูว่าแม่ไม่แก่และ แม่อยู่ของแม่อย่างเงี้ยแม่คิดว่าแม่ไม่มีวันแก่
อ่า อ่าสุดยอดเลยนะคะ แม่บอกว่าแม่ไม่มีวันแก่และแม่ไม่มีวันแก่
แม่ไม่ยอมแก่
แน่แม่บอกว่าแม่ไม่ยอมแก่ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับผู้หญิงบางคนที่อายุเข้าใกล้เลขเจ็ดแล้วเนี่ย
ใช่
บางคนถือไม้เท้าเดินค้ำแล้วเนาะแล้วก็แบบกินยาเยอะมากเลย
ใช่ ใช่
แต่อยู่กับคุณแม่มานะคะ
คุณแม่ไม่คุณแม่ไม่มียาประจำอะไรเลย
เออพอ
ไม่มีเบาหวานไม่มีความดัน
สรุปสองเคล็ดลับง่ายๆเลยก็คือหนึ่งหากิจกรรมให้ตัวเองทำ
พอ ใช่ ใช่
และกิจกรรมนั้นที่ทำแล้วต้องมีความสุข
คือหนึ่งทำงานข้อสองทำใจ
อืม เออ
ทำงานให้ดีทำงานให้มีประโยชน์กับตัวเองให้มีประโยชน์กับคนรอบข้างมีประโยชน์กับลูกเลือกสวนเราที่มีข้อสองทำใจทำใจให้มีความสุขให้มีความพอดีพอใจในสิ่งที่เรามีทุกวันทุกวันทุกวันแล้วมันจะเอามีเวลาไหนไปมีความทุกข์มีความกังวลถูกไหมคะ
สุดยอดเลยแค่นี้ก็
อ่า
สวยอ่อนเยาว์ได้ตลอดกาลเพราะเราเชื่อว่าเราไม่แก่ยังไงเราก็ไม่แก่แต่ถ้าเราคิดว่าเราแก่เดินไม่ไหวแล้วอะไรไม่ไหวแล้วมันก็
ใช่ คิดคิดเมื่อไหร่ว่าเราแก่เราก็จะท้อ เราไม่แก่
อ่า
พยายามคิดว่าเราไม่แก่แล้วก็ทำว่าเราก็ไม่แก่คือเราทำได้เรายังหิ้วของหนักๆได้เรายังเดินเหินได้คล่องแคล่วนั่งลุกยืนอะไรได้สะดวกสบายไม่ต้องมีใครมาประคองไม่ต้องมีใครมา พาเราเดินเราลุกเรานั่งอย่างเงี้ยเวลาลูกมาหาเงี้ยก็ไปเที่ยวกับลูกป๋อไปนู่นไปนี่จะไปตรงไหนก็ไปกันไม่ต้องห่วงไม่ต้องพยุงกับแม่ไปเลยไปด้วยกัน
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ทำแบบนี้รับรองค่ะคุณไม่มีวันแก่
ทำแค่สองสิ่ง
แน่ๆอ่าแค่นั้นเองจ้าวันนี้ครูธัญนะคะกับคุณแม่นะคะขอตัวไปก่อนเพราะเราจะไปเที่ยวกันต่อแล้วค่ะ
อืม จ้า
บ๊ายบา
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
ย กด See First ไว้นะคะครูธัญสอนปั้นแบบ